ตัวนี้ คือจะเป็นตัวเช็คเซ็นเซอร์ ของ LG นี่จะเป็นรุ่น 0423 หรือ 0407 0401 ตัวนี้ใส่มาได้หมดครับ ตัวนี้ใส่ได้แทบทุกตัวถ้าเป็น 14 พิน นี่มันจะเขียนว่า 14 ตัวนี้มันก็คือ ผมอยากให้เพื่อนๆลองหัดซ่อม และตัวนี้เส้นสีขาวเนี่ยมันจะใช้แค่ประมาณ 8K ถ้าเรามีเซ็นเซอร์ของมันเราใส่ไปเลย 8K เข้าใจนะครับ และ ถ้าไม่มีเราใช้ R หลอกมันก็ 8K แล้วคู่ถัดไป มันจะเป็น 10K แต่ผมใช้ R หลอก 10K นะครับ ถ้าเรามีเซ็นเซอร์ 8K เราก็ใส่ได้ ถ้าเราไม่มีเซ็นเซอร์เราใส่ R 10K ก็ได้ ได้หมดถ้าเรามี และตัวต่อไปคือตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็ 10K ตัวนี้ 10K ก็ถ้าเรามีเซ็นเซอร์เราก็ใส่ไป ถ้าเราไม่มีเราก็ ใส่ R 10K เหมือนเดิม คือคู่นี้จะใส่ประมาณ เส้นเนี่ยเหมือนชุดหนึ่งก็ประมาณ 10K อย่างตัวนี้นะครับ แต่ ตัวแรกให้ใส่ 8K ให้ตรง อันนี้ก็แนะนำนะครับ และ อยากรู้ว่าหลอดไฟคู่ไหน อันนี้ แนะนำเลยว่า จะเป็นคู่นี้ ขาวแดง กับขาวดำคู่นี้ จะเป็นหลอดไฟ LED หลอดไฟ LED แล้วนะครับ แล้วก็สวิตช์ก็จะมาคู่นี้ นี่ ดำม่วง ดำม่วงก็เกิดอาการที่ทำให้สวิตช์เวลาตัดต่อ มันก็เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลย ส่วนใหญ่ ก็ไม่มีอะไร แต่ปลั๊กตัวเนี้ย เราสามารถเช็คได้ทุกตัวเนี่ยเสียบเข้าไป และตัวเนี้ยจะเป็นพัดลม พัดลมมันจะมีรูของมันอยู่แล้ว มันจะเป็นสายแบบนี้มาครับเนี่ย เราก็จะรู้อยู่พัดลมนี่มันจะใส่เข้าไป เนี่ยนะพอใส่เข้าไป และเวลาเราลอง ทำงาน ก็จะ เช็คให้ดูว่าการใช้งานมันใช้ได้จริงครับ ส่วนใหญ่